โอเค พวกเลื่อยวงเดือนราคาประหยัดนะ ส่วนใหญ่ ไอ้ตัวล็อกเนี่ย ปกติเวลาเราจะเปลี่ยนใบเลื่อย เราจะต้องกดล็อกตรงนี้ แล้วก็หมุน ตรงนี้เพื่อให้มันล็อก ฮะ แล้วก็หมุน แต่คราวนี้บางที ส่วนใหญ่เครื่องราคามันไม่แพงมากราคาประหยัด มันก็ทำให้ล็อกไม่ได้ ทีนี้ล็อกไม่ได้ ถ้าจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนใบเลื่อยนะ ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนไง เพราะผม เลยลองถามช่างดู วิธีการก็ไม่เห็นยากอะไร แต่ว่าคิดไม่ออกนะเนี่ย ถ้าเกิดช่างไม่บอกก็นึกไม่ออกเหมือนกันก็หาอะไรมาขัดไว้ ขัดใบไว้เนี่ย อย่างเนี้ยนะ เสร็จแล้วก็ เอาหกเหลี่ยมเนี่ยนะ หกเหลี่ยมเนี่ยขันเอา แต่ว่าต้องขัดใน แล้วก็ขัดล็อกใบไว้ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมล็อกใบไว้ นี่ได้ดูว่า หมุนออกได้ไหม อ๋ออันนี้หมุนเข้า ก็น่าจะได้อยู่นะ แต่ว่าต้องออกแรงเยอะหน่อยเมื่อกี้ไม่น่าไปหมุนเข้าอ่ะ ก็หมุนออกแล้วก็เปลี่ยนใบนะ ส่วนวิธีใส่ก็กลับกัน ก็ต้องหาอะไรมาขัดไปเหมือนกันนี่สมมติเอาออก เลยนะ สมมติเอาใบออกเลย แล้วก็เปลี่ยนใบใหม่เข้ามา ประกับนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งมันกับประกับหลัง เสร็จแล้วก็ ประกับหน้ามาใส่ เอาอะไรมาขัดเหมือนเดิม รู เสร็จแล้วก็ขันกลับไปให้แน่น อาจจะลองขันมือดูก่อนเลยนะ ขันมือมันก็ไม่ไปไหมใบมันหมุนไปตาม ถ้าเราจับมือใบมันก็ใบมันก็หมุนตาม ก็เหมือนเดิมหาอะไรมาขัดมา ขัดใบมา ระวังมือกันแล้วกันนะ เสร็จแล้วเราก็ ขันให้แน่น อันนี้ก็แน่นแล้ว ขั้นไปนะ วิธีเวลาตัดเลื่อยจะวิ่งไปทางนี้นะ ถูกต้องแล้วเพราะว่า ลูกศรนี้ กับลูกศรนี้อันเดียวทางเดียวกัน ส่วนเวลาตัดไม้ไม้จะต้องสมมติอันนี้เป็นไม้ไม้จะต้องอยู่นี้แล้วก็ตัดไป